พิจิกครับ ใครเกิดพิจิกพิมพ์คำว่าพิจิกและพิมพ์เลข3เข้ามาเป็นเลขนำโชคสะบัดเคราะห์รับโชคครับพิจิก พิจิก ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของท่านกัมมะแปลว่าการงานเสวยอุจจาพิมุขเล็งดวงชะตา พิจิกใครตกงานหรือใครมีงานทำแล้วก็ตามอยากเปลี่ยนงานใครเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอยากเชนอยากเปลี่ยนอยากหาจุดเปลี่ยนในการทำงานไม่ว่าเป็นพนักงานไม่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ จังหวะนี้แหละ15 พฤษภาคม จนถึง14 มิถุนายนโดยประมาณเป็นช่วงจังหวะผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสับเกียร์นะครับ ให้เกิดความเป็นมงคลเป็นช่วงจังหวะโอกาสเหมาะสมที่จะเปิดดวงชะตาของท่านให้เกิดความสำเร็จในเรื่องการงานหน้าที่ตำแหน่งเกิดความสำเร็จจากธุรกิจจากการงานเชื่อมโยงไปถึง